มื้ออื่นเสาร์อาทิตย์งานก็ดี
บอกให้แลนต่อบ่แลนต่อ
เงินเดือน เงินเดือนบ่
เอาให้ตัวใช้งานแลน
แต่ตอนมันก็เสียลากฮอดสองทุ่มบ่
บอกก่อน แลนหางานหนึ่งวะ
ลูกค้าก็บ่ให้ทิปเลย แต่แบบว่ายังบ่ได้อยู่ ทิปมันเข้าอยู่
ห้ามโทษลูกค้า
คนเจ้าของนั่นแหละปากเร็ว
โอนโทษระบบนั่นโอนให้
เขาจะจกโทรศัพท์มาสแกนจ่ายแล้วอันนี้ก็ปากเร็วโพดนะ ให้ทิปในระบบก็ได้
เฮ็ดบ่เป็น
ใช้เสียบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นที่ลูกค้าโพสเห็นบ่ โอ้โอนไม่เป็นกาวแล้ว
บ่แม่นไปให้พ่อใหญ่ แกร็บคาร์บ่ อั่นเอิ้น Grab Grab พามาน่ะ
อืม
มันมาจอดอยู่ ตรง เค เอฟ ซี แม่นบ่ท่า ผมก็เลยว่าไปรอตรง เค เอฟ ซี ก็ได้เดี๋ยวผมว่า ฮอดอ่าพี่มาส่งเซ็นทรัลเลยว่าซั่นโอ้
อืม
สุดท้ายก็ได้ขี่วนกลับมาอีกคือเก่า ตัวใดน้อวะนี่ ตัวเลขตัวใดน้อ
เราบอกเลขตัวไหน
ไม่รู้นะโทรถามพ่อพ่อไม่รับ
พอพอเราถืองวดที่เราเราอักกินเลย
เลยเลยส่งเงินไปสามร้อย
อืม
ปกติจะส่งอาทิตย์ละห้าร้อย <laughs> เลยส่งไปสามร้อย
ถือไร้ไปได้หรอตัว
ซื้อร้อยนึง
ร้อยนึงได้จากบาท
ซื้อแถวบ้านก็เจ็ดพันหรอมั้ง แต่บ่รวมกับหักนั่นหักนี่ก็สิเหลือ
มันก็
หกพันกว่าบาท
บ่หกสิบห้าก็เจ็ดสิบแถวบ้านขายประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบ
มันคือบ่ใส่ผัก มันก็ยังกินผักกินหยังอยู่
มันติดฟันจุ่มหอมจุ่ม
โอ้ วันหลังเอิ้นละชวนเราไปกินโจ๊ก
ต้องต้องหั่น
เขาบ่ได้เหนียวอืดๆๆๆเลย
ว่าเงินยี่สิบวันออกอยู่ว่าสิชวนกินไอ้จิ้มจุ่มตอนบ่ายอยู่เลยไปรูดเนื้อคนละโลคนละโลมานั่งใส่ <laughs> ไปซื้อน้ำซุปจิ้งเจ้าฮอนไว้ท่า
เขาซื้อให้เฮ็ดเองว่ะ
เอากอบบอกกอบมันว่าไอ้ร้านนั่นคือเนื้อไอ้ร้านเปิดไม่คือ
อ่าพี่ท็อปไปกินก๋วยเตี๋ยวอิหยังยี่ยี่สิบบาทอยู่ไส
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละยี่สิบบาท
อยู่ไส
ครับเขาก็เปิดเปิดใช่จะเปิดเบิ่ง
มันอยู่จอมพลเนี่ยว่าจะเอาไปกิน
จุ่มเฮากินยี่สิบถ้วยมันสิอิ่มบ่สองร้อย
สองร้อยเลยเหรอ
มันบ่แม่นบุฟเฟ่ต์ได้เอา
แม่นมันมันจะได้ส่ำนี้ล่ะ
อืม
ยี่สิบบาทมันจะได้ส่ำนี้ล่ะลูกชิ้นลูกหนึ่งลูกชิ้นลูกหนึ่งเนื้อตอนหนึ่งอา
เนื้อตอนหนึ่ง
เศร้า
ซุมเฮาไปกินมันบ่คุ้ม
อย่าว่าแต่ครึ่งท้องอะบ่ได้กินบ่พอนาทีหิวอีกแล้ว
อืมทางนี้ก็ไปเบิดแล้วเหลือแต่บ้านทุ่มยังบ่ได้ไปมื้อนี้
บ่กล้า
นะ
บ่กลับไปยกเลยได้มื้อนี้งานนั่นยกได้เพราะว่ามันเริ่มนับหนึ่งหมื่นมื้อนี้เลยยก